กศนสั่งกะเข้าถ่าเลยจี้ละมือคันหมดเลย อ่าเห็นก็ทุกคนอยู่ในโอ้ในไลน์หมดเพราะนั้นไปไปเปลี่ยนทีมไปทำทำ เพราะว่ามีอย่างเขาจะได้แชร์ได้บอกคนบอกกล่าวเพราะคนแม่ใจไปอยู่ที่อื่นก่อนนะ ผมจะเน้นเสมอว่าถ้าคนแม่ใจบอกบอกกล่าวคนแม่ใจละใครจะบอกเพราะฉะนั้นความสำเร็จของเขาได้เรื่องน้ำและนะเรื่องฝายละเรื่องความมั่นคงทางอาหารละทำหลักสูตรแม่ใจศึกษาอย่างที่บอกกศนว่าตะกี้ เพราะฉะนั้นทุกท่านในวันนี้มาเนี่ยเป็นผลผลิตหนึ่งที่ ผลิตมาจากแม่ใจศึกษาแม่ใจศึกษาเกิดจากแนวคิดของกศน อำเภอแม่ใจเขานี่แหละแล้วก็รวมแห่งสิบแปดบวกหนึ่งทำเป็นผลงานชิ้นเอกของทีมงานของกศนแม่ใจ นะครับจนกศนเมืองบนว่าไม่ยัดได้จะได เขาก็บอกไข่หูไปถามผอศิรินอย่างก็ ศิรินยาเออจึงก็งามนามสกุลก็เพราะ เนาะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้คือผลผลิตของเขา แต่เราก็ยุดยั้งเรามาทำต่อคืออะไร รวมพลังแผ่นดินแม่ใจรักดิน นะครับ Road to World Soil Day อันนี้ปีมอต้นพอจะหู้ก็น้องมอต้นพอจะหู้ก็ Road to World Soil Day นี่คืออย่าง หมอหู้อันหมอไปต้องหู้เลยเนาะนะ หมอไปในปีหมอไปยกมือแล้วครับ โอ้ปีหมอไปโอ้อย่ามาก้มหน้าก้มตาอย่างมดปีหมอไป คนนั้นน่าจะนุ่มสุดนะหู้สุดแล้วก็ แปลให้ฟังครับแล้ว Road to World Soil Day Road R O A D R ว่า Road แปลว่าอย่างปีหมอไป หมอหู้ ไม่รู้ไม่รู้ครับ นะครับ Road ถนน to World World คือโลก Soil คือดิน เส้นทางสู่วันนี้โลกที่เขาจะมาเรียนวันนี้นั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น อาหารก่อกำเนิดเกิดจากอย่างแม่แม่ปลูกผักแม่ต้องหู้ อาหารก่อกำเนิดเกิดจาก นั่นจากดินจากน้ำห่อโต๊ะมือเลยครับเน็ตเฮ้ยแสดงว่าประสบผลสำเร็จการเรียนกศน นะครับเพราะฉะนั้น หันกอเขามีน้ำแล้วถ้าเขาก็ทำดินต่อ คนเดี๋ยวนี้เป็นมะเร็งเยอะมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเอดนี่ชิวๆแล้วเดี๋ยวนี้ อยู่กันแต่ก็อยู่แบบลำบากก็เป็นอดีที่สุดแต่เป็นก็ยังบ่ตายเถอะแต่มะเร็ง เป็นและตายเร็วตัวเราเป็นอันดับหนึ่งและทรมาน นะครับท่านทุกท่านรู้ก็ครับว่าเกิดจากไหน บางทีกินเหล้ากินยาบางคนก็บ่กิน ขนาดผมในตับก็มีปัญหาไม่ได้กินเหล้ากินอย่างเลยนะเกิดจากอย่างหูก็แม่ เกิดจากการใช้สารพิษในอาหาร สารเคมีอ่ะก็มันตกค้าง นะครับ เพราะฉะนั้นดูแคนตาลูปบ้านเขา ถ้าบ่พ่นมันจะได้กินก็ แมงจดหมด ถูกก็ เออลิ้นจีถ้าบ่พ่นเป็นจะได้บ้าง เจาะหัวหมด จบละหันกอ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละ ไอ้พักการงามๆนี่รู้ใส่รู้ใส่ถูกป่ะเดี๋ยวนี้ผมมาจีรู้แล้วเอาติดมันเปลี่ยนหู เพราะเป็นหูนี่แมงมันกินได้ นะครับเพราะฉะนั้นเห็นก็ครับสุขภาพบ้านเฮาคนเฮาปัจจุบันเนี่ย ถึงเป็นกันนะกินดิบกินซ่า กินก้อยแต่ก่อนอยู่อีสานคนเดี๋ยวนี้ปัจจัยละมาเหนือของหมดละ เพราะฉะนั้นเรานี่แหละนะครับที่เรากำลังจะมาทำโครงการแม่ใจรักดินต่อมีทั้งหมดเจ็ดกิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งคือสร้างความรับรู้และปลุกพลังความคิดเหมือนที่กำลังทำในบนห้องปลุกพลังความคิดอันผอ.กศน.เขตน้ำล่ะน้องพัฒนาทีมงานกศน.ต่างๆในช่วยกันให้คนแม่ใจ ได้ตระหนักถึงพิษภัยนี้ นะครับ อย่างที่แม่ว่าน้ำดีปันใดถ้าดินบ่ดีมันตึ้งบ่จริงงามเต่า
เจ้า เดี๋ยวแม่แม่เนี่ยฮอร์โมนพ่นเอาคนเดียวอะเจ้า
พ่นเอาคนเดียวสารเคมีก็ปัจจัยแหละเออนะครับ
แม่เนี่ยฮอร์โมนคนเดียว
ยาฮอร์โมนคนเดียวเกิดจากอินทรีย์
บอแม่เอา ผสมไข่ผสมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
การกับคนห้องอินทรีย์ อินทรีย์วัตถุ
เจ้า
ว่าใจสารเคมีฮะสารเคมีคือไปซื้อยาซื้ออย่างมาพ่นฮอร์โมนนี่เกิดจากไข่
เจ้า
เกิดจากไอ้อย่างบอกว่าอะไรกี้การตาลจากน้ำตาลเป็นห้องอินทรีย์วัตถุเหมือนที่เขามาน้ำทำน้ำมักชีวภาพนะคืออันเดียวกัน
น้ำตาล ผสมนมเนี่ย
เออนมแหม
นมเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละอันนี้เป็นห้องอินทรีย์วัตถุจะมามีสารตกค้างแต่ถ้าไปซื้อร้านยาฆ่าแมลงเอาสารพ่นนี่มั้งปุ๊บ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 อันนี้สารเคมีเพราะนั้นเขาก็เลยมาทำเจ็ดกิจกรรมหนึ่งคือสร้างความรับรู้ตอนนี้วัดวาอารามไปทำหมดละสองคือเขาจะปลูกป่าเพิ่มหลังนี่นะเดี๋ยวกศนได้มาแน่นอน เห็นกองดินกองพนันเนึก กับเขตห้ามลาอูกับภาคีเครือข่ายละเดี๋ยวมันจะปลูกป่ากัน นะครับน่าจะเป็นหลายพันต้นหมื่นต้นเนาะน่าเนาะแล้วก็ปางปูเลาะผาแดง คุณแม่ไปมาหรือยัง เปิ้นดังกันขนาดนักไปไม่ได้ไป ตายแล้วปีมอแล้วป้องไปแล้วได้ไปก็ครับข้างหลัง นั่นมันก็นี่เปิ้นไปมาหมดแล้วไปเนอ ถ้าบอกไปนี่ล่าสมัย ปางปูเลาะผาแดงป่าเมี่ยง G-Folk ไปมากี่รอบแล้ว
โอ้นับบ่ถ้วนแล้วครับ
นับป่าทวนทุกอาทิตย์แล้วเดี๋ยวนี้ดังแล้วครับ จังหวัดปัจจัยแล้วนะเนาะ G-Folk เนาะ
ครับ
เนี่ยใกล้ไปเหีย จะไปให้คนอื่นมาถามว่าฟังผู้ร้องงามล่าของคนไม่ใจบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้จะเสียใจขนาดหนทางดีจดป่าเมียงก็ละ เดี๋ยวนี้ลาดซีเมนต์ไปถึงป่าเมียงลาใครยังวัยรุ่นปีมอปลายตั้งหลังเนี่ยอยากจะแบบ adventure ก็นั่งจากป่าเมียงลงไปแห่งห้ากิโลเป็นถนนลูกรังกว้าง หกเมตรก่อน นะครับเจอไปแอว นี่แหละเขาจะปลูกป่าตั้งแต่บนขึ้นมาเพื่อรักษาต้นน้ำนะครับแล้วคนบอกว่าคนในใจปลูกป่าดูน้ำเนี่ยได้บุญนะอยู่บ้านมาได้ก็ได้บุญไม่หู้ก็ว่าทำไมถึงได้บุญ นี่ปลูกป่าแล้วเกิดอย่างแหล่งน้ำเพราะว่าอย่างเพราะว่าแม่ใจเขาเป็นต้นน้ำอิงต้นน้ำกว้าง คนแม่ใจเนี่ยถึงวันเนี่ยมันจะได้ขึ้นกับแม่ใจได้ไปใจนึงได้เต็มเต็มละร้อยเปอร์เซ็นต์คนเมืองพะเยาได้คนภูกำยาวได้คนดอกคำใต้ได้คนจึงได้ สดไปเหวเจียงคำสดไปเมืองเถิงคน สดเป็นพญาเมงไลสดเจียงของตอนไหลน้ำโขงคน ลงล่ำโขงกับคนเราได้ประโยชน์เห็นเพราะเราต้องมารักษาต้นน้ำที่เขากำลังจะมาเรียนรู้กัน นะครับ ทำไมผมถึงบอกแม่ว่าอยู่บ้านใดก็ได้บุญเปิ่นห้องว่าตาน้ำเป็นเศรษฐี นั่นก็เออเพราะฉะนั้น น้ำเนี่ยเรามีนักเราแบ่งปันให้คนอื่นได้คนไม่ใจอยู่ได้ก็ได้บุญเห็นก็ครับเพราะฉะนั้นเราจะมาทำเรื่องปลูกป่ากันเพิ่มพื้นที่สีเขียวอันที่สามก็คือส่งเสริมฟื้นฟูบำรุงดินตอนนี้กำลังรณรงค์คนที่ทำแคนตาลูปต้องเป็น จี เอ พี ไอ้ที่ฉีดสารอะไรอย่างต่างๆเนี่ยยั่งเหีย นะครับ ลดลดการใช้สารเคมีและมันคือลิ้นจี ลิ้นจีตีแม่ว่าเจ้าหัวเนี่ยเดี๋ยวนี้แกนออกของอีนะคือเอาตะข่ายรณรงค์คือเอาตะข่ายใส่เบอร์แมงไปเจ้า
อ๋ออย่างนั้น
แต่ตอนนี้ต้องเริ่มทำไง เออตอนนี้คนกำลังจะเริ่มทำนี่คุณแม่ เริ่มต้นที่ร้อยแปดสิบลาย แล้วราคาจะอัปเกรดขึ้น พอต่อไปถ้าบ่ทำเจ๊ย ขายขายแปลงก็เปิ่นก็ไม่ได้ เออแต่เข้าใจคุณแม่อยู่มันไปฟ้องอย่างอ่าต้องส่งเสริมและเกษตรกรบางทีต้องช่วยตัวเองและเขาจะมีการตรวจถ้ายังแม่บ่ทำนะพ่นพ่นนะ สารตกค้างก็จะมาอยู่ที่คนทำตัว เออเพราะว่าร้อยทั้งร้อยตรวจผลจากคนใช้สารเคมีปัจจัยก้าผู้บริโภคที่แต่มันเลิกขายไปแต่คนเนี้ยแบบติด คนเนี้ยก็เป็น นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะให้คนอื่นกินเขาก็ต้องปลอดภัยก่อน
เดี๋ยวแม่ขนน้ำจูจะลิงมะ
เนี่ยหมด
แม่นี่เดี๋ยวแม่จะมามักยา
เออนี่ก็ศาสตร์พระราชาแห่งรูปแบบหนึ่งตอนนี้เขาก็จะรณรงค์ลิ้นจีพืชผลทางเศรษฐกิจต้อง ลดการใช้สารเคมีและก็
ก็ดูนะเอาจูจะลิงมากล่องนะ
ตอนนี้เขารณรงค์ การทำปุ๋ยนะครับหนึ่งบ้านหนึ่งวัดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งส่วนราชการเขตทำลาทำหรือยัง
ทำแล้วครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลังนะครับ
เออเดี๋ยวฝากจีโฟกไปถ่ายลงหน่อยกัน ภายที่อื่นไทยบ่อไทยเขตทำลาทำปุ๋ยมักลงมือเปิดพ่อนี่กันนะครับตอนนี้ไปที่นี่ก็จะถามกศนทำหรือยังครับ กำลังจะทำเนาะเออกำลังจะทำ <laughs> เดี๋ยวก็เอาทีมพวกนี้กลับไปทำเออไปเรียนรู้เลยค่ะกำลังจะทำก็ต้องให้น้องๆนักเรียนไปฮื้อผอกศนไปทำได้อย่างก้มผู้ก่อได้แล้ว เพราะมันเกิดขี้บุญ ดูความน้องๆครูนั้นสมัยครับมาได้อะดูแล้วคิดผมหมดอะ มีกับว่ากี่คนนะที่จะทำได้หมู่เขาก็ไปช่วยเปิ้นน้องเห็นใจท่านผอ.กศน.นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือแนวทางฟื้นฟูบำรุงดินแล้วก็จะส่งเสริมเห็นขยะลดโลกร้อนก็ขยะเปียก เขาจะต้องกลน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 เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาตากแห้งมันก็จะเป็นปุ๋ยดำกิ๊กเลย ถ้าบ้านไหนทำสำเร็จก็เอาปุ๋ยตรงนั้นนะทิ้งไว้ ทิ้งเสร็จมันแห้งมันย่อยสลายหมดแต่ต้องกลนมันนะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ปุ๋ยผักที่แม่ปลูกนั่นแหละ เขาบอกต้องไปซื้อปุ๋ยแกนตอนไหนเลยนี่พันปลายสองพัน ถูกป่ะเออลดถ้าเขาบอกซื้อปุ๋ยก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ถูกป่ะอันนี้คือกิจกรรมที่สามกิจกรรมที่สี่เขาบริหารจัดการน้ำคือจะทำฝาย นะครับ เจ็ดสิบสองพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวเจ็ดสิบสองฝายตอนนี้ลงไปดำเนินการวันก่อนนะพี่นพรผมส่งให้แล้วเนาะ กาสีถ้อยเล่นไปสามสิบสองฝายละ ขอตำบลละสิบฝายต่ออัน นะครับทำอย่างเงี้ยอย่างที่ผมว่าฮอตสปอตมันจะได้น้อยละอิ่ม เก็บน้ำไปหมดเลย นะครับ กิจกรรมต่อไปก็คือสร้างความมั่นคงทางอาหาร จะส่งเสริมที่แม่ปลูกผักนี่แหละก็ส่งเสริมให้ปลูกผักเป็นอินทรีย์นะครับและให้ทุกครัวเรือนปลูกเหมือนกันหมด นะครับทำเป็นคลังอาหารตอนนี้คลังอาหารจะเริ่มต้นที่เขตห้ามล่าเปิ้นจะเป็นเขตคลังอาหารเดี๋ยวเปิ้นจะวางแผนว่าปลูกตั้งแต่อันหนึ่งหมู่บ้านควายฮันแล้วทุกวัด นะครับโดยเฉพาะวัดเจ้าคณะตำบลจะเป็นคลังอาหาร ปลูก ไปทำบุญที่วัดวันนั้นเปิ้นไปทำฝ่ายเออทำปุ๋ยหมักกันตีวัดเจ้าคณะอำเภอ นะครับโดยคณะสงฆ์นำ แล้วหลังจากทำปุ๋ยหมักเสร็จก็จะเอาไปปลูกผักแล้วกันเนี่ยครับมันมีจากสารเคมีคนไปวัดไปวาและแห่งอันที่ได้นักเลยนะครับท่านผอ.กศน.กับปี แล้วปอนก็คือ เขารู้สึกว่า สมัยเนี่ยวันนี้มันมีผมไปวัด ทำโครงการในอำเภอพบประชาชนเนี่ยรุ่นเด็กๆที่หมู่มีเลยรุ่นมอต้นนี่ก็บ่มีประถมก็บ่มีมีแต่ผู้สูงวัยเท่านั้น อ่าวัดไหนบ่เกินสิบคนสิบห้าคนเต็มที่แต่พออ่าเขาทำโครงการเนี่ย พอหลวงกำนันนายกส่วนราชการ จริงๆวันนี้ถ้าบัติผอ.กศน.ก็จะไปนะ เขตห้ามลาก็จะไปแต่วันนั้นไปไม่ซุกผมอาหารคือสองคน นะครับอาจจะติดภารกิจเนาะ
ครูไป
แต่ครูไปเนาะเออ วันหลังครูไปต้องโชว์หน่อยกศนมาค่ะอีกานะครับอันนี้คือเห็นก็ดึงส่วนราชการดึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะมันเป็นศาสตร์เปิดห้องว่ากุศโลบายเข้าไปวัดทุกเจ้าก็ดีใจ พอถึงวันนี้เพิ่นห้องว่าปอจีพระพระทิ้งโยมนะโยมทิ้งพระเดี๋ยวนี้ เวลาตุกใจก็ไปหาเปิ้นเนาะไวไววอนพอสบายใจทิ้งตุกเจ้าอย่างปั๊บละ แต่พอเขาทำโครงการนี้ก่อยคืบคานสิ่งหนึ่งที่ได้ตัวมาคือคนไปกับวัดนักขึ้นหนึ่งไปช่วยทำความสะอาดวัดก็สนองวันหลังวันหุมดินแล้ววันหลังก็ไปวัดนี่สักวัดหนึ่งไปทำโน่นนี่ทำปุ๋ยมากขึ้นวัดได้บุญตัวได้ความรู้ตัวนะครับอันนี้ที่เขาทำ ก็คือเรื่องน้ำนะครับบริหารจัดการน้ำและความมั่นคงทางอาหารแห่งอันหนึ่งที่เขาทำคือเดี๋ยวเขาจะจัดอีเวนต์อย่างตีหัวหน้าเขตทั้งลาจากปลูกป่านะครับวันที่สามมิถุนายนวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะครับพระราชินี วันที่สองแปดวันพระเจ้าอยู่หัวกรกฎาคมนะครับจะปลูกป่าแล้วก็จะมี Run for Green เนาะจะมาวิ่งปลูกป่าวิ่งบ่ได้มันบ่อิดปอวิ่งปลูกป่าอย่างน้อยเอาเริ่มสองโลในเนี่ย เดี๋ยวพอสิริญญาถ้าบอกไหวกันข้างนอกคนพูดหุ่นคล้ายๆกันนะพาไปวิ่ง เดินเห็นเก๋าๆแล้วก้าเนาะสองโลเนาะนะครับดีรอบนี้ก็แล้วเขาจะปลูกป่าเขาจะทำพื้นดินกองดินตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวได้เนาะหัวหน้าเขตทำลาเนาะ เอ่อโดยการห่มดินน้อมนำสาวราติเขาจะได้เห็นหูเนี่ยแห่งอันหนึ่งอันที่เจ็ดคือ อ่าทำ Big Data สารสนเทศ นะครับตอนนี้กำลังจะทำเมซุกเป็นต้นแบบ จะทำน้ำแหล่งน้ำ ท่วมซ้ำซากแรงซ้ำซากฝายอยู่ตรงไหนตรงนี้บ่อน้ำอยู่ที่ไหนพื้นที่สีเขียวตรงไหนเราจะมาวิเคราะห์ว่าดินตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเหมาะกับการปลูกอะไรอย่างอะไรยังไงจะเอาความรู้จากมอพะเยาเข้ามาช่วย เราทำทุกตำบลทุกหมู่บ้านบ้านคุณแม่หมู่หกก็จะหู้เลยว่าบ้านแม่ตรงเนี้ยน้ำมาละกั้ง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 มันจะต้องท่วมหน้าบ้านนี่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  น้ำแรงตั้งไหนพอหน้าแรงมาหน้าบ้านนี่บ้านนี่จะขาดเขาจะได้วางแผนการช่วยเหลือ ทำเป็นข้อมูล เปิ้นว่าปัจจุบันเห็นการโลกอ่ะสมัยก่อนฮบดาวป่นปั้นเดี๋ยวนี้สหรัฐไปเจนฮบจ้าแล้วพอในจอ จี พี เอส หมดหูหมด ถูกครับบุ่ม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 มันครับที่เราต่อสู้กันเหมือนกันมันต้องใจเทคโนโลยีคอสารสนเทศมาคำนวณว่าพื้นที่ บ้านเขาเนี่ยบ้านไหนมีปัญหาตรงไหนตรงไหนเราใส่เข้าไปแล้วกลับมาแก้ไขเพราะพืชบางพืชมันปลูกตีดอนได้พืชบางพืชปลูกตีลุ่มได้ จะให้มอพะเยามาช่วยทำนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดภาคีเจ็ดกิจกรรมอันนี้คือโครงการรวมพลังแผ่นดินแม่ใจรักดินนะครับอยากจะมาปลุกพลังความคิดแล้วก็วันนี้ที่ยังที่ท่านผอว่าจะเป็นส่วนหนึ่งภายใต้กิจกรรมแม่ใจรักดินคือโครงการรักท้องถิ่น รักอย่างไร รักดินรักแม่ใจ นะครับก็ ขอบคุณแห่งครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดกิจกรรมนะครับรักท้องถิ่นรักดินรักแม่ใจขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านธีระจันทิมานะคะนายอำเภอแม่ใจที่ได้กล่าวเปิดงานและให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญท่านประธานร่วมถ่ายรูปกับคณะครู คณะวิทยากรและผู้เข้าอบรมทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญด้านหน้าค่ะ
เอานี่ก่อนขอภาพนี่กะ
อ่าเชิญ
เออเออ เอาเอาโต๊ะเอาก่อนเอาโต๊ะก่อน
ลำดับแรกขอขอแบ่งเป็นสองเซตนะคะ เซตแรกเป็นคณะครูและวิทยากรก่อนนะคะ
ครับผมก็ตอนนี้ท่านนายอำเภอนะนายพิรัตน์จันทิมาก็
เดี๋ยวเซตที่สองจะเป็นคณะผู้เข้าอบรมค่ะ
ทำการเปิด กิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะเก็บ บันทึกภาพนิ่งไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
อ่า เอาคณะครูวิทยากรก่อนเนาะ